มาครับสวัสดีครับผมพออีกแล้วครับบานี่ ของขั้นนี่ว่าเป็นของไอ้สามหนุ่มสามไว้เดียวครับมานี่ ขั้นนี้ของท่านไอ้ หัวหน้าชัยเด้อครับขั้นนี้ครับของหัวหน้าชัยอิ่มทองอิ่มใสครับ เพราะว่าเพิ่นหน้าหลาย <laughs> ขายเข่าก็ได้เงินหลายเพิ่นก็เลยอิ่มทองอิ่มใสครับ นี่แหละครับหัวหน้าชัย มาเด้อก่อนข้ามเอ้ยมากินน้ำมาสันเล่าว่าเราเอิญ บัดนี้ก็สิมาหาเล่าแล้วบัดนี้ครับนี่นะ ท่ามกลางบรรยากาศด้วยฟาร์มเป็ดอยู่ข้างหลังครับหลายครับ พูดนะครับ เป็ด ย่วยย่วยอยู่นะครับทั้งเป็ดทั้งไอ้ ทั้งมาปั้นดินตีดินครับนี่แหละครับ <laughs> นั่นแหละ ครับหัวหน้าใช่เพิ่น นี่ละ ใส่KUBOTAคือกัน KUBOTAเดียว นี่ละ กินข้าวอิ่มแล้วป่ะ กินข้าวอิ่มแล้ว อิ่มแล้วป่ะกินข้าว
อิ่มแล้ว
<laughs>
บ้านนี้มันกินข้าวมันจะเป็นแล้วซ่าพวก
สิแล้วง่ายวะล่ะนี่
แล้ว
เมื่อยแล้วฟาดเร็ว เร่งเร็วจักหน่อยตัว
เร็วอะไรมันลบ
บ่ติดดอก ไปติดตามหัวหน้าชัยไปเลยครับป่านนี้ หลังจากสามหนุ่มสามไว้พุ่นครับปั้นแล้วแล้วป่านนี้ก็สิมาเบิ่งหัวหน้าชัยป่านนี้ เพราะว่าปั้นมีน้ำเพราะว่ามันแนมบ่เห็นดินครับเพราะว่าฟังนี่แนมเห็นอยู่ครับ แต่ว่าฟังนี่แนมบ่เห็นครับเพราะว่ามันมีแต่น้ำ ครับหัวหน้าชัยบอกว่ามาท้ายให้แน่น มากินน้ำน้ำท่านว่า บ่มีคนเบิ่งกะบ่เป็นหยังดอกครับท่านเล่าว่า อ้าวก็จัดให้ครับก่อนค่ำ มาท้ายให้เด้อบัดนี้หัวหน้าชัย โอ้ดีเด้อครับหัวหน้าชัยนี่ เห็นอยู่ใสเอิญกินน้ำกินทาโอ้ดีครับ ตั้งแต่ที่เคยมาทายอยู่นี่ครับ เอิญมากินน้ำกินทา ครับนี่แหละครับเพิ่นอาจจะไปเร็วบ่ได้เพราะว่า น้ำมันหลายครับเพราะว่าเพิ่นแนมบ่เห็นดิน เพราะว่าเพิ่นสูบน้ำเข้าหน้าครับ แต่ว่าแปลงพี่ ว่าท่านได้สูบเข้าหน้าครับปั้นแห้งไว้ ครับเดี๋ยวเพิ่นก็สิมาสูบเข้าครับ แล้วก็สิมาปั้นอีกรอบนึง แล้วก็สูบออกแล้วก็ว่านเข้าครับ ครับมื้อนี้มาปั้นดินท่ามกลางบรรยากาศแดดแน่ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแน่ครับ เพราะว่าไอ้เพิ่นก็ว่าข่าวมาว่าจังน้อยอาทิตย์หน้าก็สิบ่มีฝนแล้วครับ มาครับมาชมหัวหน้าชัยต่อ เพิ่นก็ ปั้นเล่นไปเล่นมาแล้วเพิ่นก็แล้วเองล่ะครับ เพราะว่ารถก็คือสิบ่ติดดอกตี้ครับ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้หำน้อยครับ <laughs> เพราะว่าเพิ่นหำใหญ่รถสิบ่ติดดอกครับรถ ครับนี่ละ หลังจากเพิ่นเกี่ยวข้าวหน้าปัง แล้วเพิ่นก็ มีรถไถเพิ่นก็ไปไถรับจ้างปั้นหน้าเจ้าของแล้วก็ บ้านเขาแล้วเพิ่นก็ ไปไถหน้าปั้นหน้ารับจ้างอย่างนี้แหละครับ ตะกี้ก็มีแต่รถKUBOTAนะครับเพราะว่ารถไอ้ปั้นดิน ตีดินนั่น คันใหญ่บ่ทันได้เข้ามาครับ ก็ใส่แตะKUBOTAนี่นะครับกับรถ KUBOTAเดินตามนะครับ สิไปก่อนเด้อบาดนี้สิไปก่อนเด้อ นี่ครับสิขอลาหัวหน้าชัยไปก่อนเด้อบาดนี้ไปเพิ่นปั้นอยู่นี่ละ ฮะ เพิ่นก็จี ปั้นดินต่อผมไปครับบ๊ายบายแล้วว่าซั่น โอ้เพิ่นใจดีตัวครับหัวหน้าชัยเพราะว่าเพิ่นเอาน้ำมาให้กินครับ เพิ่นมีน้ำใจครับหัวหน้าชัยครับบาดนี้ไปแล้วครับบาดนี้ บ๊ายบายแล้ว ก็ขอให้หัวหน้าชัย ไถรถปั้นดิน ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อให้ได้เงินได้เงินเด้อหัวหน้าชัยเอ้ย ไปละบาดนี้ ครับสุดท้ายที่ผมขอจากไปก่อนเด้อครับคลิปหน้าพบกันไหม สวัสดีครับผม